าวด่วนครับทุกคน จริงไหมครับ องค์กรกำลังจะทำตุ๊กตาอุ๋งอิ๋งออกมาวางจำหน่ายครับ ล่าสุดทุกคนหลายคนเนี่ยก็ได้มีการส่งคลิปวิดีโอนะครับที่ทางด้านเฮียหน่อยเนาะหมอลำไอดอลครับได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าอาจจะทำเป็นตุ๊กตาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาขายครับ อันนี้เนี่ยเราไม่ทราบข้อเท็จจริงเนาะว่าเขาเนี่ยได้มีการพูดคุยกับทางด้านบอสโจหรือยังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น โอกาสจะเป็นไปได้ไหมนะครับ อันนี้อุ้มอิ้มคิดว่าเป็นไปได้แน่นอนครับทุกคนกับการทำโมเดล หรือทำตุ๊กตาน้องอุ๋งอิ๋งออกมาขายนะครับ หลังจากที่รัตนาภรณ์แบรนด์ครับได้รับผลตอบรับดีมากๆครับ เมื่อวานนี้เนี่ยปล่อยเสื้อออกมานะครับโอ้โหคนแห่กดไลค์กดแชร์กันเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ นั่นก็คือเสื้อนะครับภายใต้แบรนด์รัตนาภรณ์นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเผยออกมาแล้วเป็นรูปสีม่วงออกฟ้าๆนะ อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ได้มีการใส่หมวกคริสต์มาสนะครับ แล้วก็มีการถ่ายรูปคู่กับเสื้อ โอ้โหทำเอาแฟนคลับเนี่ยอยากได้กันแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาจะเปิดจองในวันที่ 8 นะครับ วันที่ 8 พฤษภาคมนี้ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเตรียมตัวเลย เพราะว่าอย่างที่เราเห็นนะครับว่า โอ้โห ปล่อยออกมาไม่กี่วันเนี่ยนะครับเสื้อเนี่ยก็หมดแล้ว แล้วก็ปิดรับการจองแล้วอะไรแบบนี้เมื่อวานนี้เห็นบอกว่าบริษัททางกรุงเทพมหานครเนี่ยเอาเสื้อมาส่งน้องถึงบ้านกันเลยทีเดียวครับ ก็โอ้โหขายดิบขายดีครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับโรงงานที่ผลิตเนี่ยอุ้มอิ้มคิดว่านะครับก็น่าจะ ปังไปกับอุ๋งอิ๋งนะ เพราะว่าแบรนด์เนี่ยค่อนข้างที่จะขายดีมากๆในตอนนี้ทำอะไรออกมาก็ขายได้ ในส่วนของตุ๊กตาอุ๋งอิ๋งใช่ไหมครับ หลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ซึ่งอุ้มอิ้มคิดว่าจะเป็นตุ๊กตาหรือเป็นโมเดลดี อันนี้นะครับก็อยู่ที่ผู้บริหารเนาะเขา ตัดสินใจครับทุกคนคิดว่าทุกคนอยากได้ไหมถ้าเป็นโมเดลน้องอะไรแบบนี้เป็นโมเดลเหมือนกับตอนนั้นน่ะรู้สึกว่ามีแม่ฮักท่านหนึ่งเนาะทำตุ๊กตาโมเดลแบบนั้นไปให้น้องก็คือสวยมากๆครับ แล้วเชื่อว่าถ้าทำออกมานะ พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยจองกันไม่หวาดไม่ไหวแน่นอนอุ้มอิ้มเชื่ออย่างนั้น เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องคือความสุขของแฟนๆนะครับทุกคนบางคนเนี่ยก็อยากได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับไม่ต้องอะไรมากเลยครับทุกคนอย่างบ้านโฮมฮักที่เพิ่งประมูลเสื้อทำอะไรให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โหประมูลกันแต่ละตัวคือเยอะมากๆครับทุกคนแล้วก็รายได้ส่วนที่ได้จากการขายเสื้อหรือว่าประมูลเสื้อนั้นน่ะก็จะมอบเป็นมาลัยให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็ถือว่ากระแสของน้องก็ยังแรงแล้วก็ยัง fever อยู่นะครับเดี๋ยวเรามารอติดตามกันเนาะว่าทาง เขาเรียกว่าอะไรทางผู้บริหารเขาจะได้ออกมาแบบว่าทำไหมอะไรแบบนี้ครับทุกคนตอนนี้ แบรนด์รัตนาภรณ์เนี่ยหรือว่าแบรนด์ของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับอันนี้น่าจะเป็น ทาง ทางองค์กรเนาะเป็น คนทำให้นะครับแต่ว่าทีมหลังบ้านในการรับงานอะไรต่างๆหรือว่าในการตอบแชทอะไรต่างๆเนี่ยทางนั้นก็จะเป็นทางด้านพี่บ่าวโทนนะครับแล้วก็ทีมงานหลังบ้านที่ได้มีการตอบแชทแฟนคลับนะครับเมื่อวานนี้ก็คือต้องบอกเลยนะครับว่าล็อตเก่าเนี่ยยังเคลียร์ไม่หมดเลยนะครับพี่บ่าวโทนก็ได้ออกมาโพสต์นะครับเมื่อวานนี้บอกว่า ขอเคลียร์ล็อตเก่าก่อนนะเพราะว่าตอนนี้คือแชทแตกมากๆนะครับแล้วก็มีตอนนี้กำลังจะเปิดวันที่8นี้เนี่ยอุ้มอิ้มคิดว่าทุกคนเนี่ยเตรียมตัวเลยนะเตรียมตัวที่จะต้องซื้อที่จะต้องจองครับอย่างอุ้มอิ้มเองอุ้มอิ้มก็คือเก็บเป็นคอลเลกชันเอาไว้เลยครับทุกคนเนาะคือใส่ตู้ไว้เลยอ่ะเรามีหลายตัวมากๆหนึ่งเลยมันเป็นคุณค่าทางใจนะครับมันเป็นเหมือนสะสมเสื้อทีมฟุตบอลนะครับทุกคนเมื่อก่อนอุ้มอิ้มก็จะเป็นคนชอบสะสมเสื้อทีมฟุตบอลนะรุ่นไหนออกมาเนี่ยเราก็จะเก็บไว้นะเอาใส่ตู้ใส่ตู้ใส่ตู้ไว้ตั้งแต่รุ่นเก่าจนถึงรุ่นใหม่นะครับตอนนี้ก็คือเหมือนเสื้ออุ๋งอิงเหมือนกันตอนนี้หันมาสะสมเสื้ออุ๋งอิงแล้วก็เชื่อว่าหลายคนหันมาสะสมเสื้อน้องนะครับบางคนก็มีความเชื่อว่าสะสมอะไรที่เกี่ยวกับน้องแล้วเนี่ยจะทำให้เป็นโชคลาภนะครับจะทำให้มีความมหาเฮงมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับน้องอิมก็มีสะสมเสื้อตั้งแต่รุ่น ตัวแรกเลยเนี่ยเป็นของผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นะครับบ้านฮักน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเลยส่งมาให้นะครับอันนั้นคือไม่มีลายเซ็นนะเป็นเสื้อของพ่อฮักน้องผู้ใหญ่บ้านนะครับส่งมาให้อุ้มอิ่มแล้วก็อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือของพี่กิ๊กเจ้าของสวนทุเรียนภูเขาไฟอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอันนั้นก็คือส่งมาให้อุ้มอิ่มแบบน่ารักมากนะครับพี่กิ๊กนะเป็นแม่ฮักเป็น FC อุ๋งอิงคือจ้างแบบว่าจ้างอุ๋งอิงแบบติดกันเลยอ่ะ คือแบบติดกันแบบหลายงานมากๆนะตอนนั้นถ้าใครยังจำไม่ผิดนะฮะยังจำได้นะครับเนาะแล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยของอิมได้เป็นของ บ้านโฮมฮัก บ้านโฮมฮักเนี่ยเป็นของทางพ่อวุฒิพร้อมลายเซ็นเลยทุกคนเป็นตอนนี้มีอยู่4ตัวแล้วแล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยก็จะเป็นของบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญซึ่งเป็นทางด้านแม่ฮักพี่ลูกน้ำนะครับได้มีการส่งมาให้อิมข่าวกระแสครับทุกคนเนาะก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางด้านทีมงานหลังบ้านด้วยเนาะเพราะว่าตอนนี้คือไม่ว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ ตอนนี้คือขายได้หมดอุ๋งอิงอ่ะนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าใครที่จ้างน้องไปเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยนะครับ อุ้มอิ่มเชื่อเลยว่าขายดีหมดเนาะอย่างแม่เฟิร์นอย่างเงี้ยนะครับทุกคน นะครับอย่างแม่เฟิร์นแบบนี้ก็โอ้โหขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียว นะก็เป็นกำลังใจให้นะครับตอนนี้ก็ถือว่าอุ๋งอิงคือฮอตสุดๆเนาะแล้วก็เป็นปีทองของน้องจริงๆอ่ะนะครับสำหรับปีนี้เนาะเป็นปีทองของอุ๋งอิงเลยแล้วก็ไม่ว่าน้องเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับหยิบจับอะไรก็กลายเป็นกระแสไปหมดเนาะอย่างที่พี่แดนเซอร์เนี่ยได้ออกมาเผยความรู้สึก นะครับกับน้องเนาะ นะครับ ได้ออกมาเผยความรู้สึกว่าโอ้โห ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งตั้งแต่รู้จักอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือน้องน่ารักมากเป็นห่วงเป็นใยนะครับเหล่าบรรดาพี่ๆนะครับขนาดแดนเซอร์เองเนี่ยนะครับทุกคน ทางด้าน น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ยังเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงทุกคนจริงๆครับทุกคนน้อง คือน้องเป็นแบบนี้จริงๆอะครับเนาะอุ้มอิม ก็สัมผัสมาแล้ว กับเด็กผู้หญิงที่ชื่ออุ๋งอิ๋งนะตัวจริงแบบยังเป็นเด็กเป็นเด็กคนหนึ่งจริงนะครับ ยังเป็นเด็กเป็นเด็กคนหนึ่งแล้วก็ น้องเนี่ยเวลาขึ้นไปบนเวทีเนี่ยก็คือจะปรับเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะครับเนาะ น่ารักมากสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้โอ้โหอากาศร้อนมากครับเป็นห่วงหมอลำนะครับเป็นห่วงหมอลำคือต้องแบบว่าทำงานแบบตากแดดกันนะ ทำงานตากแดดกันแบบเยอะมากๆแล้วก็ตอนกลางคืนก็ร้อนนะทุกคนไม่ใช่ว่าตอนกลางวันร้อนนะตอนกลางคืนก็คือแบบร้อนระอุร้อนอบอ้าวมากๆนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็โอ้โหเราเห็นเนาะแดนเซอร์เวลาเขาแบบไปพักตามที่ต่างๆก็จะไปอยู่ตามร่มไม้อะไรแบบนี้ครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับในวงการนี้ก็โอ้โหมีอุ๋งอิ๋งเลยเป็นไอดอลในการทำงานในการใช้ชีวิตนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เนาะถ้ามีอุ๋งอิ๋งเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยเชื่อว่าทำอะไรก็ปัง นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อๆแม่ๆดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับ